สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตเหรียญตัวหนึ่งนะครับผมชื่อ พี อี อาร์ พี นะครับ พี อี อาร์ พี นะครับ ตอนนี้เราจะมาดู time frame ของ หนึ่ง เดือนก่อนนะครับ นี่เรียกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ ตัวนี้มีตัวของ future ด้วยนะครับ เพื่อนๆลองลองคิดต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ สี่สิบ บาทไทยนะครับ ผมเคยทำจุดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เป็นเงินเท่าไหร่ ฝากคิดหน่อยนะครับ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ฝากเป็นเงินเท่าไหร่ หมายความว่าจาก สี่สิบ เอาเป็นว่าจาก หนึ่ง ดอล ถ้าขึ้นไปกับที่เดิม ยี่สิบห้า ดอลเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับผม หนึ่ง ดอลนะครับ หนึ่ง ดอลไป สิบ ดอลเท่ากับ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้า เด้ง รวมทั้งทุนเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณเข้า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมจะมาดูนะครับว่ามีโอกาสไหมครับ นี่คือกราฟสวยงามมากสำหรับผมนะครับ ถ้าลงต่อไม่รู้นะครับ แต่คลิปนี้จะมาบอกว่ามันมีตัวแบบนี้ด้วย พี อี อาร์ พี นะครับ ตัวปกตินะครับ พี อี อาร์ พี คลิปนี้ไม่ได้เชียร์ให้คุณจะซื้อตัวนี้ แต่ให้หลักคิดว่าเราไปดูกราฟแล้วก็ไปศึกษาว่าตัวนี้เป็นของ DeFi แล้วก็ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ มีโครงสร้างพื้นฐานยังไงบ้าง ลงมาเพราะอะไรนะครับ ต้นทุนเช่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เปิดวันแรกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบไหนนะครับ ยังไงก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ แค่เอามาบอกกล่าวสั้นๆนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่อนาคตหรือตอนนี้ไม่แน่นะครับ แต่เพียงแค่ว่ามาบอกกล่าวกันนะครับว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ ด่านแรกที่จะต้องบินนะครับ ผมคิดว่าแถวๆโซน หนึ่งจุดห้าศูนย์ เนี่ยแหละครับนะครับ ก็ข้อลองดูศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ขอย้ำคลิปนี้ไม่ใช่จะชวนให้คุณซื้อตัวนี้นะครับผมฝากให้คิดครับผม สวัสดีครับ